ครับสวัสดีครับผมธรรมศักดิ์ สมนันท์นะครับรหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ วันนี้ผมจะมา แสดงการถอดประกอบชิ้นงานนะครับ ขั้นตอนแรกนะให้เราเข้าไป Open File
จนถึงวันที่ ยี่สิบ
Assembly ก่อนนะครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ที่เราต้องการนะครับ
สอบถามรายละเอียด
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่
ศูนย์
Configuration Manager นะครับ กดเข้าไปที่ Assembly หนึ่ง นะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วเข้าไปที่ Add Configuration นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Explode นะครับ กด Enter ครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Explore view นะครับ ให้เราทำการดึง
เกมพันนอก
ชิ้นส่วน
ทร
ออกมาครับ
สำนักงานข่าวเอกสีค่ะ
มันจะทำให้
ต่อไปนี้เป็นรายการ
มันแยกชิ้นส่วนกันนะครับ
สามารถรับชมได้
อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ผ่านการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนนั้นว่ามันมาจากตรงไหนนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ Explode Line Sketch นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดที่พื้นผิวนะครับ ทำอย่างนี้ให้กับทุกส่วนนะครับ วันนี้กดต้องกดที่พื้นผิวนะครับ
เมืองไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์โอโม เครื่องดื่มกระทิงแดง เสนอ เจม
อ่าครับ นี่ก็คือผ่านการเคลื่อนที่นะครับ อ่า โอเคครับ อ่าครับ เราตอนนี้คือเราก็ได้เป็นผ่านการเคลื่อนที่ของ รูปต่างๆแล้วนะครับ จากนั้นให้เรากดคลิกขวาเข้าไปที่ เอส เอ็ม หนึ่ง ครับ Configuration ครับ กดเข้าไปที่ อ่า Animate Corporate นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนี่ครับ อันนี้มันก็จะแสดงการเคลื่อนที่นะครับ ว่า ของเราเป็นยังไงครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ อ่า ผมผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ